โอ้ยกระแห โอ้โห ตัวนิดเดียวนะ อ้าว ตกร้อยก็ได้ผลครับ นี่นะครับ ตีตะกร้อลอยนะครับ ตกลอยก็กินครับ ครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long.
สวัสดีนะครับทุกคนนะครับวันนี้ก็พบกับผมเช่นเดิมครับเอพริล April's hunt วันนี้จะพามาตีตะกร้อบนสะพานนะครับ ก็จะเป็นหมายนี้นะครับหมายที่มาปลากระทิง แล้วก็ ผมจะตีตะกร้อนะครับ บนสะพานนี้ ก็จะตีลองดูนะครับว่าจะตีใกล้ตีไกลนะครับ น้ำก็แรงแรงแรงนะครับ ผมเหยื่อเสร็จแล้วครับอันนี้เหยื่อก็เป็น ตัวเดิมนะครับ พอดีว่าต้องซื้อมาแล้วก็ต้องใช้ให้หมดเลยก่อนนะครับ เหยื่อชุดแรกนะครับผ่านไป ยังเงียบอยู่นะ โอ้โฟมหายเลยนะครับ โดนกินไปนะ เปิดไว้หน่อยนะครับเบรก กินแล้วครับ โอ้โห ตัวนิดเดียวนะ ต่อไปเม็ดที่3นะครับ ผมจะลองหย่อนดูครับ ผมที่หย่อนกิน โอ้ยกระแห หย่อนเอากินเลยครับ เดี๋ยวจะหย่อนต่ออีกนะครับหย่อน ที่หย่อนไปแป๊บเดียวกินเลยครับ โอเคครับ ฐานที่ตีออกไปก็ยัง เงียบนะครับ วันนี้ก็หาอะไรเล่นนะครับ ตีลอยนะครับ ใส่ทุ่นตกลอย ลองทำไปเรื่อยนะครับ เผื่อจะฟุกนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาลอยข้างบนเลย ตรงนี้แล้วกัน เอาอุ้ย ติดแล้วเหรอ ติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วครับ อ้าว ตกลอยก็ได้ผลนะครับ นี่ <laughs> ตีตะกร้อลอยครับ นี่ครับผมจะตั้งแบบลึกๆเลยนะครับ2 เมตรไปเลยครับแล้วก็ เผื่อมันเฉียงอย่างนี้นะครับ เหยื่อจะได้จมอยู่ในน้ำนะครับ จะได้ไม่ลอยขึ้นมาข้างบน เป็นแนวทางเป็นแนวทาง โอเคครับ ไม่ต้องปล่อยไกล แล้วครับ ทุ่นลอยกินอีกแล้วครับ เขาว่าครับ นี่นะครับ ตีตะกร้อลอยนะครับ ตกลอยก็กินครับ เอาดูเอาแล้วกันครับ สังขวาตัวที่2นะครับ โอเคเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ คลิปนี้ก็ต้อง รีบกลับบ้านก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามีพายุฝนมาแล้วนะครับ แล้วก็จะไปดูปลากันนะครับว่าได้อะไร วันนี้นะครับทริปสั้นๆก็มีผลงานเท่านี้นะครับ โอเคนะครับก็ วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับฝนมานะครับ มีน้องนั่งตกปลานะครับ เดี๋ยวจะลองเอาปลาไปให้น้องเขาดูนะครับว่าน้องเขาจะเอาไหม เอาเปล่า เดี๋ยวมีเดี๋ยว อันนี้มันคมนะอย่าไปจับเล่นนะ เนี่ยตามมือเหมือนไอ้นี่เลยคมเหมือนมีดเลยนะ เนี่ยอร่อย ทอดกินก็อร่อย ครับ แหละบ๊ายบาย น้องเขาก็เอาปลาไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับแบ่งไป ออกไปก็กว่าจะได้กินนะเน่ากันพอดี เดี๋ยวเพื่อสักวันนึงครับเดี๋ยวน้องก็โตขึ้นเขาอาจจะเป็นประธานบริษัทก็ได้ครับ <laughs> คลิปนี้ก็ต้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีนะครับ